ห้า คำพูดที่ทำให้ผู้ชายกลัวจะสูญเสียคุณ ข้อหนึ่ง ฉันรู้คุณค่าของฉัน และฉันจะไม่ยอมรับมาตรฐานที่แย่ๆ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่นะคะ คุณอาจจะกำลังเดทกันนั่นแหละ แล้วคุณก็บอกเขาว่า เออ ฉันชอบผู้ชายที่ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวนะ ฉันชอบผู้ชายที่เข้าใจฉัน ฉันชอบผู้ชายที่ให้เวลาฉัน ฉันชอบผู้ชายที่ให้เกียรติฉัน เคารพฉัน ดูแลเอาใจใส่ฉันเป็นอย่างดี คุณตั้งมาตรฐานของคุณไว้ แล้วคุณก็บอกเขานะคะ และคุณก็แบบพูดกับเขาว่า อืม ฉันเป็นคนที่รู้คุณค่าของฉันนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนั้นเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานที่ฉันตั้งไว้เนี่ย ฉันจะไปทันที การที่เรารู้คุณค่าในตัวเรานะคะ เราจะรู้ว่าเราคู่ควรที่จะรักใคร และใครคู่ควรที่จะรักเรา อย่ากลัว อย่าอายที่จะบอกผู้ชายนะคะว่าคุณเนี่ยตั้งมาตรฐานสำหรับผู้ชายของคุณไว้ว่าอย่างไรนะคะ และคุณเนี่ยรู้คุณค่าในตัวคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ใช่ คุณพร้อมที่จะเดินจากไปเสมอค่ะ ข้อสอง ความสุขของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คุณ แต่มีคุณเข้ามาในชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ให้สาวๆเนี่ยลองพูดแบบนี้กับแฟนหนุ่มของคุณดูนะคะ รับรองว่าเขาจะแบบว่ากลัวจนลนลานเลยนะคะ ที่จะสูญเสียสาวๆไป เพราะคุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ความสุขของคุณเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวคุณ ไม่ใช่ของเขา เขาเข้ามาแค่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเท่านั้น ดังนั้นหนุ่มๆเนี่ยจะกลัวมากๆ กลัวว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีความสุข อยู่คนเดียวก็มีความสุข ความสุขเกิดจากข้างใน ไม่ได้พึ่งความสุขจากเขา ถ้าคุณกล้าพูดแบบนี้กับผู้ชายรับรองนะคะ เขาเนี่ยยิ่งจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขเพิ่มมากยิ่งขึ้น และยิ่งจะกลัวที่จะสูญเสียคุณไปนั่นเองค่ะ ข้อสาม ฉันไม่กลัวที่จะสูญเสียคุณไป เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่สำหรับฉันอีกต่อไป คำพูดคำนี้ไม่ใช่ว่าเมื่อสถานการณ์ของแฟนคุณเกิดสถานการณ์ที่เลวร้าย เขามีความทุกข์ เขามีสถานการณ์ด้านการเงินที่ไม่ดี แล้วคุณจะเดินจากไปนะคะ มันหมายความว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยนอกใจคุณ เขาไม่เคารพคุณ เขาไม่ให้เกียรติคุณ เขาไม่ให้เวลาคุณ คุณพร้อมเสมอนะคะ ที่คุณจะเดินจากไปเมื่อทุกอย่างมันไม่ใช่สำหรับคุณอีกต่อไป เมื่อเขาเนี่ยไม่มีคุณในหัวใจอีกต่อไป ดังนั้นแล้วให้สาวๆกล้าพูดคำคำนี้กับแฟนหนุ่มนะคะ อย่ากลัวที่แบบว่าเออพูดไปแล้วเดี๋ยวเขาก็เสียใจอ่ะ พูดไปแล้วเดี๋ยวเขาก็แบบทิ้งฉันอะไรแบบนี้ อย่ากลัวผู้ชายถ้ามันรักคุณเนี่ยทำยังไงเขาก็รักคุณ ยิ่งคุณพูดคำนี้แหละ จะทำให้ผู้ชายรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง คุณมีมาตรฐาน คุณไม่ใช่ผู้หญิงที่จะทำอะไรกับคุณก็ได้นะคะ ยิ่งทำให้เขาเนี่ยรักคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้น และกลัวที่จะสูญเสียคุณไปค่ะ ข้อสี่ ฉันเรียนรู้ที่จะอยู่โดยไม่มีคุณมาก่อน และฉันสามารถทำได้อีกครั้งเมื่อสาวๆพูดคำคำนี้กับแฟนคุณนะคะ มันหมายความว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณก็อยู่โดยที่ไม่มีเขา คุณก็สามารถที่จะใช้ชีวิตมาได้ คุณสามารถที่จะมีความสุขได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยเสียใจ คุณสามารถทำได้อีกครั้ง คุณสามารถที่จะอยู่ตัวคนเดียว อยู่ลำพังโดยที่ไม่มีเขาได้อีกครั้ง ซึ่งคำพูดคำนี้นะคะทำให้ผู้ชายเนี่ยฉุกคิดว่า เอ้ย เขาอยู่คนเดียวมาก่อน เขาก็มีความสุข เมื่อฉันเนี่ยทำอะไรให้เขาไม่พอใจ ทำอะไรให้เขาเนี่ยเสียใจ เขาก็สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ และก็มีความสุขนั่นเอง ดังนั้นคำคำนี้นะคะ สาวๆ ต้องพูดกับแฟนนะคะ เพราะผู้ชายเขาจะได้รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำให้คุณเนี่ยเสียใจ คุณสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่มีเขาค่ะ ข้อ ห้า ถ้าคุณทำให้ฉันเสียใจแม้เพียงครั้งเดียว ฉันจะไปแบบไม่หันหลังกลับ สาวๆอาจจะคิดว่า เอ้ย พูดคำนี้รุนแรงหรือเปล่า พูดคำนี้หมายความว่าไม่ให้อภัยเขาหรือเปล่า ถ้าเขาทำผิด ซึ่งการที่เรานะคะ พูดคำคำนี้กับเขาทำให้แฟนได้รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เธอทำให้ฉันเสียใจ เธอนอกใจฉัน เธออาจจะทำร้ายร่างกายฉัน ทำให้ฉันเสียใจ ฉันจะไปแบบไม่หันหลังกลับมาอีกเลย ผู้ชายเขากลัวนะคะ และทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะทำให้คุณเนี่ยเสียใจ ดังนั้นแล้วจงพูดคำคำนี้กับแฟนหนุ่มนะคะ และนี่ก็คือ ห้า คำพูดที่ทำให้ผู้ชายกลัวที่จะสูญเสียคุณ สาวๆ ลองเอาคำคำนี้ไปพูดกับแฟนนะคะ แล้วก็ลองดูปฏิกิริยาของแฟนว่าแฟนเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไง จะกลัวหรือเปล่า จะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะทำดีกับคุณมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้คุณฟังบ้างนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ